เขามารออยู่แล้ว
เมื่อวานนี้ฝนถล่มกรุงรถก็ติดสิคะ งานเนี้ยทำเอาเฮียบอย ปกรณ์ที่มีคิวมาอัดรายการสามแซ่บที่บ้านโพลิพัส ต้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่แว้นมาส่ง โถโถน่าสงสารจริงๆ
วันนี้รถติดมากครับ
บอกไปเลยว่าบอล
คือความจริงแล้วคือก็ผมมามาช้าแล้วครับวันนี้ แต่ว่า รถติดมากจริงๆ คือนั่งรถ จากหลักสี่มาสตูแจ้งวัฒนะเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งฮะขับรถมาติดมากก็เลยทีมงานเขาก็เลยเออบึ่งมอเตอร์ไซค์ออกไปรับครับ แล้วก็ให้คนขับรถแทนครับผม
เล่นเกมอยู่ในรถ
ฝนมันตกครับผมแล้วก็น้ำมันท่วมมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ว่ารถมันติดครับผม
ในที่ไลน์มาไม่ใช่นะ
แหมนี่ถ้ารู้ว่าเฮียซ้อนท้ายพี่วินมาอย่างเนี้ย ดาวกระจายจะแว้นไปรับเฮียบอยด้วยตัวเองเลยอีอีอ่ะอ่ะจบเรื่องแว้นมาต่อเรื่องมิวนิษฐากับเต๋อฉันทวิชช์กันหน่อย ในฐานะหัวหน้าแก๊งแซวคู่เนี้ย มันยังไง เอ๊ะ หรือแอบเชียร์เต๋อมิวอยู่ลึกๆกันแน่คะเฮีย
เออเราก็จริงเราก็แกล้งสนุกสนุกแหละแต่ว่า
เราแกล้งพี่เต๋อแต่คราวเนี้ยมันโดนเชื่อมโยงไปถึงน้องมิว
อ่า เราก็เลยรู้สึกว่าเออ
และพวกเราทุกคนน่ะก็รู้สึกผิดว่า
ก็เลยไปขอโทษมิว
เออเราทุกคนก็รู้สึกผิดว่าเฮ้ยคือถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยไลน์ไปขอโทษมิวเลยไปขอโทษยัง
ไปกระทบเขา
จริง
อะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันในไลน์แล้วแบบ เฮ้ยไม่อ่านหรือว่าเออแบบ
แต่แต่ความจริงคือทำงานอยู่ตอบทีละคน
แล้วล่าสุดเราเราก็เจอเขาที่งานช่องทุกคนก็เลยแบบว่ามิวเราขอโทษ
ใช่ แกล้งอะไรเงี้ย
อย่างนี้มิว เออใช่แล้วมิวก็ถ่ายรูปด้วย
ใช่ แล้วมิวก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็ลงเองว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยแล้วก็เอออ๋อได้มิวเล่นด้วยใช่ไหมได้
พวกเรา <laughs> อืม เออ ต้องยกให้เขาต้องยกให้เขาขนาดนั้น
คืออย่างเช่นพี่มาริโออยู่ในกลุ่มเหมือนกัน
เออไอโอ๊คก็อยู่ในกรุ๊ป
แต่ไม่เคยพิมพ์อะไรกลับมาเลย
ไม่เคยพิมพ์เลย
ไม่พิมพ์เลย
อ่ะแต่อ่านนะแต่อ่านนะ
อ่านแล้วฮะ
สิบคนสิบคนพอดีครับผมสิบคนเจมมีไลน์สองอัน
สิบเอ็ดป่ะ สิบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
พี่มิวไม่รวม
เจมมีไลน์สองอันไม่รู้มีไปทำอะไร ต่อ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 โทษโทษ
เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์พระเอกหนุ่มเกรท วรินทรก็จะเข้าพิธีอุปสมบทแล้วเจ้าตัวเลยใช้เวลานี้ออกอีเวนต์แบบถี่ยิบ และเมื่อวานนี้ก็มาอัดรายการสามแซ่บหนุ่มเกรทได้ถือโอกาสนำพานธูปเทียนมาขอขมาลาบวชสามพิธีกรด้วยซะเลยน่ารักอะ
อ่าถ้าเกิดนับตอนนี้ผมกำลังสัมภาษณ์อยู่เนาะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆผมก็จะผมก็จะบวชแล้วก็ณจนถึงวันนี้ก็เดินสายขอขมาผู้ใหญ่ ผู้จัดแล้วก็พี่ๆนักแสดงหลายๆคนที่ที่เคยทำงานด้วยกันมีพระคุณกับเราอะไรเงี้ยครับก็หลายคนแล้ว ก็วันนี้ก็มาขอรายการสามแซ่บ